สวัสดีครับ News Break ในเวลา 15 นาฬิกานะครับขณะนี้กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็ประกาศยกระดับการชุมนุมแล้วนะครับโดยล่าสุดนั้นมีการขอต่อรองเพื่อที่จะนำมวลชนเข้าไปชุมนุมภายในอาคารรัฐสภา หรือว่าภายในเขตพื้นที่ของอาคารรัฐสภานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการยื่นข้อเสนอขอให้มวลชนเข้าไปฟังเรื่องของการอภิปรายในห้องประชุมสภา 200 คน ซึ่งล่าสุดนั้นทางสภาก็มีการอนุมัติที่จะมีการให้ประชาชนกลุ่มพันธมิตรเข้าไปฟังการประชุมได้นะครับไปติดตามการยกระดับการชุมนุมในครั้งนี้กับคุณอารยาโพจาอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณอารยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิชาญพงษ์คะ
ครับ เป็นไงบ้างครับภาพรวมในขณะนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางกลุ่มชุมนุมนั้นกำลังนับเวลาถอยหลังจะเหลือเพียงแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากได้มีการยื่นเสนอไปให้กับทางประธานรัฐสภานะคะ ว่าจะขอไปชุมนุมภายในบริเวณด้านในอาคารรัฐสภาซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ มีการยื่นหนังสือเข้าไปเพื่อที่จะ ขอเข้าไปชุมนุมภายในอาคารรัฐสภา
ครับ
ขออภัยค่ะ ขอเข้าไปร่วมฟังการอภิปรายภายในอาคารรัฐสภานะคะภาย200 คนค่ะ หลังจากนั้นผ่านไป 3 ชั่วโมงค่ะ ก็ไม่ได้มีในเรื่องของการตอบกลับมาจากทางประธานรัฐสภาค่ะ ทางสี่แกนนำของกลุ่มพันธมิตรก็เดินทางเข้าไปยื่นหนังสือฉบับที่ 2 ให้กับทางประธานรัฐสภานะคะ โดยมีรองเลขานุการนั้นออกมารับนะคะพร้อมทั้งได้มีการยื่นข้อเสนอว่าจะขอเข้าไปร่วมฟังครั้งที่ 2 นี้จำนวน 200 คนเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าในส่วนของรองเลขานุการเองได้มีการยื่นข้อเสนอกลับมาให้กับทางกลุ่มนำนะคะว่าจะขอกลุ่มบุคคลเข้าไปร่วมฟังเพียง 40-50 คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็หมุนเวียนกันเป็นรอบๆไปค่ะ แต่ว่าทางกลุ่มแกนนำนั้นได้มีการปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปนะคะ บอกว่า
ครับ
ถ้าหากว่าจำนวน 200 คนที่ได้เสนอไปก่อนหน้านี้นั้นไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็จะขอเข้าไปร่วมขอเข้าไปชุมนุมภายในอาคารรัฐสภาทั้งหมดที่มาปักหลักทั้งหมดนี้นะคะ โดยให้เวลาประธานรัฐสภานั้น 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือ 15:30 น.ครับ
เหลือเวลาอีก 30 นาทีค่ะ ซึ่งทางกลุ่มแกนนำนะคะก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามนี้ก็จะมีการ หามาตรการต่อไปค่ะ
ครับการที่พันธมิตรออกมาพูดแบบนี้ในส่วนของตำรวจทั้งที่บริเวณรอบนอกและภายในรัฐสภามีการสั่งเสริมกำลังเพื่อรองรับมาตรการการยกระดับยังไงบ้างครับ
ในส่วนของตำรวจนะคะบริเวณด้านในที่ฉันไม่ทราบแน่ชัดนะคะแต่ว่าบริเวณด้านหน้าที่อยู่ประจันหน้ากับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็มีการตั้งแถว จากบริเวณริมรั้วของอาคารรัฐสภาอย่าง หนาแน่นเลยทีเดียวค่ะในขณะที่ส่วนของการเสริมกำลังเองยังไม่รับคำยืนยันจากทางตำรวจนครบาลแต่อย่างใดนะคะว่าจะมีการเสริมกำลังเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ
ครับ ครับคุณอารยาครับแล้วในส่วนของขวัญกำลังใจมวลชนเป็นยังไงบ้างครับ
คะ
ขวัญกำลังใจของมวลชนเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทางด้านของแกนนำมีการประกาศยกระดับการชุมนุม
ค่ะตอนนี้กลุ่มมวลชนก็ ขวัญกำลังใจก็ยังคงปกติดีนะคะแล้วก็
ครับ
ยังมีการปลุกใจ กำลังมวลชนอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งตอนนี้เขารอนับถอยหลังกันเหลืออีกประมาณ30 นาทีค่ะ
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณอารยาครับนั่นก็เป็นภาพรวมความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ